คือเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะมันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่เราได้เห็นลูกๆมีเสียงหัวเราะ
ชีวิตของเป้ยยังไงลูกก็ต้องมาก่อน ย้ำชัดหน้าที่พ่อแม่ให้กับน้องโปรดและน้องปาลิน ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด แต่ในอีกมุมหนึ่งคนที่ชมเป้ยแม้ว่าจะยุติความสัมพันธ์ลง แต่ก็ยังสามารถออกทริปเที่ยวด้วยกัน
ในชีวิตฉันไม่เคยฝันอะไรยิ่งใหญ่ไม่
ซึ่งสาวเป้ยก็บอกกว่าจะมาถึงทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่อยู่ๆคนเราจะมีภาวะอารมณ์แบบนี้ ความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ แต่พอมันถึงเวลาอยู่ๆมันก็ทำได้ มันไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกัน
ทุกเหตุการณ์ทุกๆเรื่องราวอ่ะกว่าจะมีวันนี้ได้อ่ะเจ็บก็เจ็บปางตายร้องจนร้องไม่มีน้ำตา มันผ่านมาหมดแล้วอะค่ะ
เป็น Family Trip เกาหลีที่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัว หลังจากที่ลงภาพพาลูกชายลูกสาวบินลัดฟ้าไปเที่ยวที่เกาหลี โดยในทริปนี้ก็มีป๊อปนิธิอดีตสามีร่วมไปด้วย พร้อมกับลงภาพอวดความสุขให้แฟนๆได้ยิ้มตาม
พรุ่งนี้หรือวันไหนจะขอรักเธอไม่เปลี่ยนไป ขอบคุณโลกนี้
ล่าสุดทางเป้ยก็ได้เล่าถึงทริปที่เกาหลีว่าเป็น Family Trip ที่พร้อมหน้าพร้อมตา เป็นแผนที่วางไว้อยู่แล้ว แค่ได้เห็นรอยยิ้มลูก คนเป็นแม่ก็มีความสุข จะเหนือกว่าสิ่งอื่นใด นั่นก็คือการที่ได้เห็นน้องโปรดและน้องปาลินมีเสียงหัวเราะนอนกอดกัน
คือเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะมันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการที่เราได้เห็นลูกๆมีเสียงหัวเราะแล้วก็การที่ลูกเราได้แบบเขาเรียกว่าอะไรเขามีความสุข
มีความสุข
แม้ว่าจะเป็นระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์ แต่การที่ได้พร้อมหน้าพร้อมตา เด็กๆก็แฮปปี้มาก โดยที่น้องโปรดก็ได้นอนกับคุณพ่อ ส่วนปาลินก็ได้นอนกับแม่ ซึ่งทริปนี้ก็เป็นความตั้งใจของเป้ยกับป๊อปอยู่แล้ว และก็จะเกิดขึ้นอีกในอนาคต เพราะยังไงที่ผ่านมา เป้ยก็จะยึดตามแบบที่ให้สัมภาษณ์ทุกครั้ง เรื่องลูกมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ลืมที่จะทำความสุขให้กับตัวเอง เรื่องราวมันเกิดขึ้นไปแล้ว แต่ความรู้สึกมันก็ค่อยๆลดลงไป เป้ยไม่ได้เป็นคนที่เข้มแข็งมาตั้งแต่แรก ซึ่งกว่าจะผ่านมาได้ก็ต้องใช้เวลาเยียวยาด้วยเหมือนกัน กลายมาเป็นเป้ยในอีกเวอร์ชั่นที่ยิ้มและหัวเราะได้มากขึ้น เรื่องอะไรที่ไม่ดี ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในหัวแล้ว และไม่คิดจะจำมันด้วยซ้ำ แค่ได้เห็นหน้าลูกมีความสุข เป้ยก็มีความสุขจนทุกวันนี้ระหว่างเป้ยกับป๊อปก็มีแต่ความปรารถนาดีต่อกัน เชื่อว่าทั้งในฐานะพ่อและแม่ก็แค่อยากจะเห็นลูกมีความสุข แม้จะเลิกรายังไง สถานะความเป็นพ่อแม่ก็ยังอยู่ ซึ่งทางเป้ยและป๊อปก็ตกลงกันว่าจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะความเป็นพ่อแม่ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด ถ้าเป็นเรื่องลูก เวลามีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับน้องโปรดแล้วก็น้องปาลิน ก็จะปรึกษากันตลอด และรวมถึงเรื่องของการตัดสินใจด้วย โดยมิตรภาพระหว่างนี้ของเป้ยและป๊อปก็จะเป็นการปรึกษากันในฐานะพ่อแม่ บอกเลยว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ระหว่างเป้ยกับป๊อปแม้ว่าจะลง detail อะไรไม่ได้มาก แต่ก็ลงตัว สิ่งที่เป้ยทำได้ตอนนี้คือการโฟกัสไปที่ลูกชายลูกสาวและชีวิตของตัวเอง ถึงจะปิดฉากชีวิตคู่กันไปแล้ว แต่ก็ยังทำหน้าที่พ่อแม่ของลูก คอยเติมเต็มโมเมนต์ครอบครัวที่สนับสนุนกันและกัน แม้ว่าจะไม่ใช่ฐานะคนรัก แต่เป็นในสถานะของพ่อและแม่